สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อความรักเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีพฤษภ ความรักของคุณเป็นอย่างไร แปดถ้วยนะครับ ในความหมายของแปดถ้วย แปดถ้วยคือทิ้งไว้เพียงความทรงจำ อ่า ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ คือมีแนวทางของตัวเองแล้วแหละละทิ้งเลิก เก็บไว้เป็นเบื้องหลัง ไม่เอาแล้วไปแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่า ลักษณะของความรักของคุณเป็นแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้เป็นเบื้องหลัง คืออาจจะละทิ้งหรือสละ ปล่อยวางเลิกล้มเลิก ไม่ไปต่อ keyword อยู่ประมาณนี้นะ ส่งผลอย่างไรกับคุณ หนึ่งถ้วย ส่งผลเป็นหนึ่งถ้วย ไม่เอาละ ส่งมอบความรักหรือได้รับความรัก อ่า การที่คุณอาจจะถูกละทิ้งหรือเลิกจากใครคนหนึ่งแล้ว มาได้รับน้ำใจ ความรักจากอีกคนหนึ่ง เป็นไปได้ไหมครับ ที่ราศีพฤษภ จะเลิกกับอีกคนหนึ่งแล้ว มีอีกคนหนึ่งมาคอย support มาคอยให้กำลังใจ หรือคุณเองอาจจะ จากลา ด้วยดี คำว่าจากลาด้วยดีคือแปดถ้วยเนี่ย ไปแล้วไม่หวนกลับมา แต่ก็ยังมีใจดีๆ ความรักดีๆส่งให้ส่งมอบให้เหมือนเดิม อืม มันเป็นการการไป แต่ก็ได้รับสิ่งดีๆ เหมือนเลิกกันด้วยดีได้ไหม เลิกกันแล้วด้วยดี เดี๋ยวเรามาดูว่าตำแหน่งเนี้ยสำคัญที่สุดคือ มันจะมีผลกระทบกับคุณอย่างไร ส่งผลอย่างไร แล้วคุณทำอย่างไร ตำแหน่งที่สาม แล้วคุณล่ะควรทำเช่นไร Justice เหตุผลเล่าตามอารมณ์ คุณก็ชั่งจิตชั่งใจก่อนตัดสินใจด้วยเหตุและผล มันมีการบอกเลิกการจากลาการละทิ้งไป แต่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ แล้วถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะต้องตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง บทสรุปในความรักครั้งนี้ มันเป็นเรื่องของมายาที่ปิดบังใจ โอเคละ มันต้องละทิ้ง ต้องเลิกทิ้ง ทั้งทั้งที่มีใจให้ ตัดสินใจว่าจะไม่ไปต่อ เพราะว่าถึงอย่างไรแล้วคุณก็เป็นได้ที่สอง ไม่สามารถเป็นที่หนึ่งได้ รักนะ แต่ต้องเลิก ต้องลา ต้องจากกันไป ฉันตัดสินใจดีแล้ว เป็นที่หนึ่งไม่ได้ ก็ไม่ขอเป็นที่สอง ใช่ไหม อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ไฮพิเทส ไฮพิเทสในความหมายความรักคือมายาปิดบังใจ มันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในลึกๆในจิตใจอยู่ แต่มันมีความจำเป็นต้องจากลา แต่การจากลาในครั้งนี้ มันก็จากลาด้วยความรัก จากด้วยสิ่งดีๆ ไม่ได้ จากลาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อะไรเลย แต่มันมีเหตุผลมีความจำเป็นต้องไป แล้วเหตุผลความจำเป็นนี้บอกใครไม่ได้ด้วย บอกเธอก็ไม่ได้ บอกใครก็ไม่ได้ เขาเก็บไว้ลึกๆในใจ นะครับผม โอเค ประมาณนี้คร่าวๆกับความรักราศีพฤษภนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะ หากมีเรื่องไม่สบายใจ ขัดข้องหมองใจอะไรยังไง ให้ไพ่ทาโร่เป็นที่ปรึกษาสำหรับคุณนะครับ จบแล้วนะ ใคร มีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ